ห้า เรื่องปัญหาพวกภิกษุกราบทูลถาม มุนีผู้ไม่เบียดเบียนใคร สำรวมกายเป็นนิจ ย่อมไปยังสถานที่ที่ไม่จุติ ซึ่งเป็นที่ที่คนทั้งหลายไปแล้วไม่เศร้าโศกกันได้ นี่ท่านก็ อธิบายไว้นะมุนีก็มีเลขหนึ่งเรามาดูข้างล่างเนี่ยนะเชิงอัดเนี่ย มุนีในที่นี้หมายถึงพระอาเสก อาเสขะพระอรหันต์ผู้บรรลุมรรคผลด้วยโมเนยะปฏิปทาอันนี้สองสองคำนี้เชื่อมโยงกันนะ มุนีเนี่ยเป็นผล โมเนยะเนี่ยเป็นเหตุ โมเนยะปฏิปทา ก็กล่าวรวมๆก็คือปฏิปทาเพื่อให้เข้าถึงความหมดกิเลสนั่นเอง ที่อย่างโมเนยะปฏิปทาเนี่ยบางคนก็ปฏิบัติเป็นเลิศเลย ไม่ใกล้กิเลสเลยกิเลสมาใกล้ไม่ได้เลย อย่างอย่างสมัยเนี้ยอย่างท่านนาลกะเคยได้ยินชื่อไหม ตอนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่อิสิปตนะน่ะท่านก็มาถามโมเนยะปฏิปทานี่แหละ พอฟังแล้วล่ะท่านก็ไปปฏิบัติของท่านเลย ไม่มีกิเลสเลยตั้งแต่ฟังมาเนี่ยแหละ จนหมดกิเลสที่ท่านก็ต้องปฏิบัติแบบเข้มงวดไง อย่างคล้ายๆพอฟังไปแล้วเนี่ย จะไปอยู่ที่ใดก็ตามเถอะ ความคิดว่าเราจะมาอยู่ที่นี่อีกไม่มีเลย ไปแล้วไปเลยไปแล้วก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ ความความคิดว่าจะติดเนี่ย ความคิดว่าเราคุ้นเคยกับอะไรไม่มีเลยไปเจอสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา สถานที่ใหม่ๆคนใหม่ๆพอเจอแล้วเนี่ยอย่างแม้แต่เจอพระเจ้าเนี่ยพอเจอแล้วท่านก็ตั้ง ความคิดในใจเลยนะว่าเราจะไม่กลับมาหาพระพุทธเจ้าอีก นี่คือไม่มีกิเลสเลย แต่ว่าสภาวะท่านต้องถึงนะ สภาวะต้องถึงต้องตรงกับท่านด้วยคือท่านบำเพ็ญบารมีมาเพื่อ เพื่อประดับให้เป็นโมเนยปฏิปทาเนี่ยเลิศที่สุดสูงสุด อันนี้ก็คล้ายๆเอตทัคคะคนหนึ่งอะแต่ว่าไม่ได้จัดอยู่ในเอตทัคคะจัดอยู่ใน บุคคลผู้เลิศในโมเนยปฏิปทา เดี๋ยวนี้เรียกว่ามุนีมุนี มีเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลคือพระศาสดาทรงอาศัยเมืองสาเกต ในการนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า มีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จเข้าไปในเมืองสาเกตเพื่อบิณฑบาต พราหมณ์เฒ่าชาวเมืองสาเกตคนหนึ่งกำลังเดินออกไปจากพระนคร พบพระทศพลในระหว่างประตูจึงหมอบลงแทบพระบาททั้งสองจับที่ข้อพระบาทไว้มั่น กล่าวว่า พ่อธรรมดามารดาและบิดาอันพวกลูกชายพึงประคบประหงม ในเวลาที่ท่านชราชราแล้วไม่ใช่หรือ ก็เหตุใดเล่า พ่อจึงไม่แสดงตนให้ปรากฏแก่ข้าพระองค์สิ้นกาล ประมาณเพียงนี้ พระองค์อันข้าพระองค์เห็นก่อน ขอพระองค์จงเสด็จมาเยี่ยมมารดาบ้าง ดังนี้แล้ว ก็ได้พาพระศาสดาไปสู่เรือนของตน พระศาสดาเสด็จไปที่เรือนนั้นแล้วประทับนั่งเหนืออาสนะ ซึ่งปูลาดไว้ด้วยภิกษุสงฆ์ ฝ่ายพราหมณีมาหมอบมาหมอบแทบพระบาททั้งสองของพระศาสดาแล้วทูลว่าพ่อพ่อเป็นผู้ไปเสียที่ไหนสิ้นกาลประมาณเพียงนี้ ธรรมดามารดาและบิดาอันบุตรธิดาควรบำรุง ในเวลาที่ท่านแก่เฒ่ามิใช่หรือ แล้วให้บุตรและธิดาทั้งหลายถวายบังคม ด้วยคำว่าพวกเจ้าจงมาจงมาถวายบังคมพระพี่ชายของพวกเจ้า สามีภรรยานั้นเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแล้วทูลว่า พระเจ้าข้าขอพระองค์จงทรงรับภัตตาหารที่เรือนนี้แหละเป็นนิจ พระศาสดาตรัสว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ทรงรับ ภัตตาหารเป็นนิจในที่แห่งเดียว เขาจึงกราบทูลว่า ก็ถ้ากระนั้นขอพระองค์พึงส่งพวกคนที่มาเพื่อนิมนต์พระองค์ ให้ไปที่สำนักของข้าพระองค์พระเจ้าข้า จำเดิมแต่นั้น พระศาสดาทรงส่งพวกคนที่มาเพื่อนิมนต์ไป ด้วยพระดำรัสว่า พวกท่านจงไปบอกแก่พราหมณ์เถิด คนที่มานิมนต์เหล่านั้นย่อมไปบอกแก่พราหมณ์ว่า เราทั้งหลายย่อมนิมนต์พระศาสดาเพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ ในวันรุ่งขึ้น พราหมณ์ ย่อมถือภาชนะภัตตาหาร จากเรือนของตน ไปสู่สถานที่ที่พระศาสดาประทับอยู่ ก็ในเมื่อการนิมนต์ไปฉันในที่อื่นไม่มีพระศาสดาย่อมทรงทำภัตกิจที่เรือนของพราหมณ์นั่นแหละ สามีภรรยาแม้ทั้งสองนั้นก็ถวายไทยธรรมของตนแด่พระศาสดาอยู่ ฟังธรรมกถาตลอดกาลเป็นนิจ บรรลุอนาคามิผล ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า พราหมณ์ชื่อโน้น ก็รู้ว่าพระเจ้าสุโธทนะเป็นพระบิดาของพระตถาคต พระนาง มหามายาเป็นพระมารดา ก็ทั้งที่รู้อย่างนั้นแหละ แต่กลับเรียกตถาคตว่าบุตรของเรา ฝ่ายพระศาสดาก็ทรงรับรองอย่างนั้นเหมือนกัน จักมีเหตุอะไรหนอแล พระศาสดาทรงสดับคาถาของภิกษุเหล่านั้นแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สามีภรรยานั้น ย่อมเรียกบุตรของตนเท่านั้นว่าบุตรดังนี้แล้ว ก็ในอดีตกาล พราหมณ์นี้ได้เป็นบิดาของเราห้าร้อยชาติติดติดกันมา เป็นอาของเราห้าร้อยชาติเป็นลุงห้าร้อยชาติ ถึงนางพรามณีก็เป็นมารดาของเราห้าร้อยชาติติดติดกัน เป็นน้าของเราห้าร้อยชาติเป็นป้าของเราห้าร้อยชาติ เราได้เป็นผู้เจริญแล้วในมือของพราหมณ์ หนึ่งพันห้าร้อย ชาติ เจริญแล้วในมือของพราหมณี หนึ่งพันห้าร้อย ชาติ และทรง ภาษิตพระคาถามีใจความว่า ใจย่อมจดจ่อแม้จิตก็เลื่อมใสในบุคคลใด เขาย่อมสนิทสนมในบุคคลแม้นั้น ซึ่งตนไม่เคยเห็นโดยแท้ ความรักนั้นย่อมเกิดเพราะอาศัยเหตุสองประการ คือ เพราะการอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง เพราะการเกื้อกูลกันในปัจจุบันหนึ่ง เปรียบเหมือนดอกบัวเกิดในน้ำได้ เพราะอาศัยเปลือกตมและน้ำฉะนั้น พระศาสดาทรงอาศัยตระกูลนั้นประทับอยู่ตลอดไตรมาส ฝ่ายพราหมณ์และพราหมณีทั้งสองนั้นก็ทำให้แจ้งซึ่งพระอรหัตผลแล้วก็ปรินิพพาน ชนทั้งหลายกระทำสักการะ มากมายแก่พราหมณ์และพราหมณีนั้น ยกทั้งสองขึ้นสู่เรือนยอดหลังเดียวกัน แม้พระศาสดาก็ทรงมีภิกษุห้าร้อยรูปเป็นบริวาร ได้เสด็จไปยังป่าช้ากับชนเหล่านั้นเหมือนกัน มหาชน ต่างออกไป โดยคิดว่า ก็ได้ยินว่า พระมารดาและพระบิดาของพระพุทธเจ้ากระทำกาละเสียแล้ว พระศาสดาได้เสด็จเข้าไปยังศาลาแห่งหนึ่ง ในที่ใกล้ป่าช้า ประทับยืนแล้ว พวกมนุษย์ถวายบังคม ทำปฏิสันถานกับพระศาสดา แล้วทูลว่าพระเจ้าข้าขอพระองค์อย่าทรงคิดว่าพระมารดาและพระบิดาของพระองค์กระทำกาละแล้ว พระศาสดาไม่ทรงห้ามคนเหล่านั้นเลย ว่าพวกเธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น ทรงตรวจดูอัธยาศัยของบริษัทแล้ว ตรัสว่า ชีวิตนี้น้อยนัก สัตว์ย่อมตายหย่อนแม้กว่าหนึ่งร้อยปี แม้หากผู้ใดเป็นอยู่เกินไป ผู้นั้นย่อมตายแม้เพราะชราโดยแท้ ในการจบพระเทศนาการตรัสรู้ธรรมได้แก่ได้มีแก่สัตว์ แปดหมื่นสี่พัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามว่า ก็ภพเบื้องหน้าของพราหมณ์และพราหมณีนั้นเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่า อภิสัมปรายภพของพระอาเสขะ ย่อมไม่มี เพราะว่าพระอาเสขะมุนีผู้เห็นปานนั้น ย่อมบรรลุมหานิพพานอันไม่จุติ อันไม่ตาย ดังนี้แล้วตัดพระคาถานี้ว่า เชิญอ่านอีกครั้งหนึ่ง มุนีผู้ไม่เบียดเบียนใคร สำรวมกายเป็นนิจ ย่อมไปยังสถานที่ที่ไม่จุติ ซึ่งเป็นที่ที่คนทั้งหลายไปแล้วไม่เศร้าโศกกันได้ ในการจบพระเทศนาชนเป็นนั้นมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น เราก็สำรวมจิตไว้ ไม่มีความคิด ที่จะติ ที่จะไม่ แช่มชื่นต่อเรื่องใดๆทั้งสิ้น สำรวมจิตอยู่ข้างใน รักษาจิตอยู่ ที่จะคิดเพ่งว่าอะไรอะไรไม่ดีนั้นไม่มีเลย ที่จะขุ่นเคืองว่าอะไรไม่ดีไม่ดีไม่มีเลย ที่จะส่งไปในความหมายว่าอะไรอะไรที่ไม่ดีไม่มีเลย และแม้ที่จะมุ่งไปส่งไปแปลไปว่าอะไรดีอะไรดีก็ไม่มีเลย แม้ที่จะคิดที่จะอยากรู้ว่ามีอะไรไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีไม่มีเลย ไม่มีกิเลสกามโลภะโทสะโมหะ ต่อวัตถุกามคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ มีแต่ฝึกจิต มีแต่สำรวมจิต มีแต่ความไม่มีกิเลสเท่านั้น ผู้ปฏิบัติรู้เข้าใจการวางจิตได้ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน สัมมาสังกัปปะก็มีพอเหมาะได้ จิตมีแต่คลายไม่ติด ไม่โกรธเคือง ไม่คิดเบียดเบียน ว่า ให้สิ่งนั้นหายไปให้สิ่งนั้นหมดไปจากตน ไม่บอกว่าอะไรดีไม่บอกว่าอะไรไม่ดี รักษาจิตสำรวมจิต ที่จะเปรียบว่าอะไรดีอะไรไม่ดีไม่มีเลย ที่จะคิดว่าจะคว้าสิ่งนั้นเข้ามาจะผลักสิ่งนี้ออกไปจะลบล้างสิ่งนี้ให้หายไปไม่มีเลย ใจมีแต่ความไม่ดิ้นรน สงบอยู่นิ่งอยู่ แต่ที่จะเปรียบ ความหมายว่าจิตเราเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ดีหรือไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีเลย มีแต่ความไม่มีกิเลสเท่านั้น ในที่สุดจะรู้ว่าความไม่มีเป็นอย่างไร ความไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร เองเมื่อถึงเวลา พอเท่านี้ก่อน ที่นักปฏิบัติเนี่ยใช่ไหม คือบางครั้งเนี่ย นักปฏิบัติก็เรียนเรื่องการปฏิบัตินะแต่ว่ากิเลสใช่ไหม มาเรียนเรื่องการปฏิบัติก็มีเหมือนกันนะ บางครั้งกิเลสมาก่อนปฏิบัติเลย เป็นยังไงถูกหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ได้หรือไม่ได้ บางครั้งปฏิบัติมาก่อนพอได้เดี๋ยวกิเลสมา สลับกันไปอย่างนี้อยู่เสมอ ก็ทำให้คำว่าช้าคำว่าช้าเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่าอยากรู้เร็วๆอยากได้แล้วก็อยากให้สิ่งที่ไม่ใช่อ่ะไม่ถูกใจหายไปเร็วๆกลายเป็นกิเลสไปแจกแจงองค์มรรค องค์มรรคเนี่ยถูกกิเลสนำไปชักนำไป แต่ความจริงไม่ใช่ผู้ปฏิบัติต้องวางกิเลสก่อนเลยแล้วจึงจะเข้าใจองค์มรรค แต่ถ้าผู้ปฏิบัติอยากได้องค์มรรคก่อนกิเลสก็จะไปอยากได้องค์มรรคแล้วกิเลสก็จะนำหน้าองค์มรรคไปจูงองค์มรรคไปตามกิเลส อย่างนั้นน่ะแก้ไม่จบไม่สิ้น ความจริงต้องวางกิเลสก่อนแล้วจึงจะรู้จักองค์มรรคทีหลัง แต่ส่วนมากอ่ะอยากจะรู้จักองค์มรรคก่อน กิเลสก็เลยนำหน้าไป ดังนั้นถ้าผู้ปฏิบัติรู้จักกิเลสวางกิเลสจริงๆจะเข้าใจคำว่าโมเนยะปฏิปทา ปฏิบัติแบบไม่มีกิเลส แม้ได้ผลก็ไม่มีกิเลส เพราะฉะนั้นความที่คิดว่าเราได้อย่างไรเป็นอย่างไรจะไม่มีเลย จะมีแต่การรู้ว่าเป็นอย่างไร ไม่ต้องนึกไม่ต้องเปรียบ จะมีแต่การรู้ รู้เมื่อถึงเวลาของปัญญาจริงๆรู้ตามเวลาตามขั้นตอน แม้การรู้เกิดขึ้นก็ไม่ไปย้ำว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อีก อย่างนั้นคือรู้จักกิเลส ดังนั้นถ้ารู้จักกิเลสดีเนี่ย จะรู้จักองค์มรรคตามมา